สวัสดีค่ะหนึ่งกนกพรนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ success more สาขา สำนักงานใหญ่นะคะ วันนี้เราจะมาเจอน้องก้องนะคะ ซึ่งเป็นวิทยากรชั้นหนึ่งเลยค่ะ ของบริษัท success more ค่ะ แล้วน้องก้องค่ะเป็น เรียนด้านศาสตร์ชะลอวัยมาด้วยนะคะ น้องก้องจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เลยนะคะของ SOD ของบริษัท success more เลยแล้วเดี๋ยวไปเจอน้องก้องกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ให้น้องก้องแนะนำตัวนิดนึงจบจากที่ไหนมาเอ่ยศาสตร์ชะลอวัย
อ๋อสวัสดีครับผมก้องนภัสจีโรธนพงศ์นะครับผมเนาะก็จบศาสตร์ชะลอวัยนะครับผมในปริญญาโทมา ครับพี่
ค่ะแล้ว SOD เนี่ยค่ะเห็นน้องก้องบอกว่าเป็นตัว masterpiece มากเลยสำหรับบริษัท success more อยากให้แนะนำเพื่อนทางบ้านนิดนึงค่ะ สั้นๆว่าทำไมทุกคนจะต้องกิน แล้วทำไมจะต้องเป็นของ success more เท่านั้น
อ๋อโอเคคือเนื่องจากสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันมีตามท้องตลาดเยอะแยะมากมายนะครับแต่จะมีแหล่งไหนเอ่ยที่มันสามารถเปิดเผยแหล่งผลิตนะครับและเปิดเผยแม้กระทั่งกระบวนการผลิตทั้งหมดให้เรา
อืม อืม
นะครับทีนี้เองเนี่ยเอนไซม์ SOD เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่า essential enzyme
อืม
complete defense system แปลว่าความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระทั้งระบบของร่างกายปิดกลไกการเสื่อมของร่างกายทั้งหมดทีนี้เองเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ตัว
อืม
SOD เองนะครับ
อืม
จะสามารถต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวพรรณเราเนี่ย ตึง
อืม
นะครับผิวพรรณเรากลับมาเหมือนสาวขึ้นแต่ในขณะเดียวกันเองนะครับผมเขาสามารถต้านอนุมูลอิสระที่เป็นปัญหาของโรคเบาหวานความดันไขมันมะเร็งได้อีกต่างหากนะครับถือว่าเป็นการลดความเสี่ยงของการต่อโรคเบาหวานความดันไขมันมะเร็งและอีกอย่างหนึ่งทำให้ผิวพรรณผู้หญิงสวยงามอย่างที่ผู้หญิงต้องการหรือแม้กระทั่งทุกคนก็ได้
อืม อืม อืม
นะครับทีนี้เองเนี่ยการผลิตค่อนข้างจะ ยุ่งยากแต่ แนะนำให้เข้ามาศึกษา
อืม
นะครับเพื่อให้รู้ถึงกระบวนการผลิตต่างๆและแหล่งที่มาของอาหารและคุณค่าต่างๆที่เราบรรจุลงไปในขวด
อืม
นะครับ Masterpiece Product ยังไงเพราะกระบวนการผลิตทั้งหมดใช้เวลาตั้ง180 วันและใส่ใจกระบวนการผลิตตั้งแต่หยดแรกยันหยดสุดท้ายจริงๆนะครับได้ค่า
อืม
ORAC ที่สูงและ SOD ที่สูงด้วยเช่นกัน
อืม
นะครับ
ค่ะแล้วคำถามสุดท้ายนะคะอยากเรียนถามน้องก้องนิดนึงว่าเราจะมั่นใจได้ไงคะว่า SOD เนี่ยได้ค่า ORAC แล้วก็ค่า SOD ต่างๆเนี่ยมันจริงอย่างที่ทางบริษัทเคลมและน้องก้องเคลม
ทางเราเองเนี่ยส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการแลบเรียบร้อยแล้วนะครับชื่อบริษัท
อืม
Taft Lyland Laboratory ที่เยอรมัน
อืมอืม
นะครับพบว่ามีค่า ORAC และค่า SOD เนี่ยสูง
อืม
ทีเดียว SOD เองเนี่ยมีตั้งหลัก3ล้านกว่าและค่า ORAC มี
อืม
30 ml เนี่ยได้ตั้ง
อืม
13,350 ยูนิตนะครับคือถือว่าเยอะเลยทีเดียวเราการันตีด้วยผลแลบ
อืม อืม อืม
นะครับเราไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆว่าเรามี
โอเคเนี่ย
นะครับ
สั้นๆนะคะก็คือ SOD ค่ะเหมาะสมกับทุกวัยนะคะซึ่งเป็นศาสตร์ชะลอวัยเพื่อให้ทุกคนอ่อนเยาว์อ่อนวัยแม้กระทั่งการเกิดภาวะโรคเสื่อมห่างไกลจากโรคที่จะเกิดขึ้นนะคะส่วนใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัว SOD นะคะของ success more ค่ะติดต่อหนึ่งได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะวันนี้ขอบคุณน้องก้องมากเลยค่ะที่สละเวลาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ